ท่านผู้ชมครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับบอมอโซนและ
เราอีกแล้ว
ใครนะ
เราอีกแล้ว
อ๋อทามิ
ดูจากดูจากคลิปที่แล้วดูจากคลิปแบบกระโดดไปแล้วท่านผู้ชมก็รู้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอก
โอเค
เดี๋ยววิ่งไปเลย
อ่ะ เราเอาวงไหน
อะไรเหรอ
เราวงไหนดี
เอาวงสีขาวไปเลือกเกมก่อนแล้วกัน
โอเค เอาวงสีขาว ขอเพิ่มเสียงหน่อย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียง โอเค กด E เออทามิ
เราเราเอาไป
A E I O U
นี่นี่นี่อ๋อมีศูนย์โหวตไปโหวต
อ่ะ เอานี้ เอานี้ A I O U
อย่าเอา อย่าเอาชุดกบอย่าเอาเป็นตัวนี้เล็กและกีไรเราไม่เอาแล้วรอบที่แล้วที่อัดไปจำได้ไหม
เออไม่ได้ ไม่ได้
อายกันเละเลย
<laughs> แต่ไม่ได้ลงอะสิ
อัดไว้แต่ไม่ได้ลงยังจำความทรงจำก่อนได้หรือเปล่า
ใช่ <laughs>
อย่าได้ไอ้นั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรา เรา
จะโหวตเกิน
เราไป
เฮ้ยโหวตเยอะกว่ามันแล้ว
เราไปสำรวจข้างนอกดีกว่า
เออไปเถอะคนโหวตกันแล้วไป น่าจะใกล้ถึงเวลาเข้าเกมแล้ว คิวห้าสิบเจ็ด
โอ
ห้าสิบหก้ จะลง
อ้าว ถ้าไม่หายไปแล้ว โอเค เราจะมาเอาอันนี้ก่อน เอา โอเค เราจะเอาอันนี้ แป๊บ ฮ่า หัวฟักทอง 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 อ้าว อาจจะแวบแวบหัวฟักทอง อ่า เราจะเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว
เรากลับมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
นี่ ได้หัวฟักทองแล้ว
เอ้ยเอามาจากไหนอ่ะ
มานี่ตามมา ตามมา
ได้
มาตรงร้านค้า ยืน
จะเล่นหนักหัวบ้างหรือเปล่านั่นน่ะ
กด E กด E ต่อไปแล้วกด E
เรากดแล้ว
กด E ได้ ขึ้นอะไรไหม
ไอ้วงสีนี่เหอะวงไอ้นี่อะไรสักอย่าง
ไปไปเขาเริ่มแล้วนี่ เขาเริ่ม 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 เขาเริ่มแล้ว เราไปกันเลย เลี่ยม เออ เลี่ยม ทามี่อยู่ไหน
เราอยู่นี่เราอยู่นี่
มาอยู่ตรงขอบนี้
เราอยู่ขอบแล้วแล้วด้วย
เฮ้ย ไปแล้ว
มีไลท์
ยิง แตกไหม
พอไอ้ green light หายก็แปลว่า red light มา ใช่ไหม
อ่า ไปไปไป
เฮ้ยไม่ใช่มันหายไปแล้ว
เลี่ยม เยม
ถ้าเกิด
อ้าวนั่นไงทามี่อยู่นู่น
ถ้าเกิดใครเข้าใจวิธีนี้คือแบบจะผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
งานตึ๊ด
ต้องเว้นการกระโดด
เอ้ย ทามี่อยู่ข้างหลังเลยนะ
เออ
โอ้ยแตกหนึ่งสวยพี่สวย แตก
เราไม่อยากตายไง
แตกแล้วแตกแตกแล้ว
แตกแล้วเหรอ แตกก็แล้วอยู่รอดอยู่
เดี๋ยว ไปดูทามี่ดีกว่า
ตายก็มีแต่เวลา
ไหนหาทามี่ก่อนหาทามี่อยู่ไหน ทามี่อยู่ไหน
รอดแล้ว
อันนี้ไงเจอแล้ว ทามี่ข้างหลังมีข้างหลังมีรูปนิ้วสีแดงไหม
ไอ้เหรอ
มีนิ้วสีแดงไหมด้านหลังทามี่อ่ะ
ไม่มี
เอาไม่มีแล้วไม่ใช่คนนี้โอเค
ไม่เอาสีน้ำเงิน
กำลังหาคนผมสีน้ำเงินอยู่
ไม่หรอก
เจออยู่คนเดียวอ่ะ ทามี่ลองวิ่งเข้าไปที่ต้นไม้สิ
อะไรนะ
วิ่งไปที่ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ ตรงไหนวะ
ต้นไม้ ต้นไม้ที่มัน
ต้นไม้
ต้นไม้ที่อยู่กับที่อยู่กับชุดโกโกวา
ไม่เราไม่อยู่แล้วเราแตกแล้ว
โอเค ไม่ใช่คนนี้แน่นอน โอเค ออกมา ทามี่อยู่นี่เหรอ ฮ่าฮ่า
เราอยู่เราเราอะอยู่ในโหวตเราอยู่ในโหวต
นี่ไง เอาแมปไหน
เออเอาเป็นไอ้นี่ที่ที่ทุกคนมาเลือก
เนาะทุกคนที่เลือกอะนะ
เอ้าทีนี้แย่แล้ว
มา
ดูที่
เราต้องดูสิมันอยู่ตรงไหน
มันจะมาทางไหน
โอโซนเกมเมอร์
โอ้
เราอยู่กับช่วงโอโซนเกมเมอร์
เฮ้ยจะเริ่มเกมแล้วสามสอง
หนึ่ง เรียบร้อย มันอยู่ตรงไหน
ไงวะ
อยู่ไหน นี่ไง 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 โอ้ ใครเลือกดาวนะ ไม่มีนะใครเลือกดาว
เหลี่ยมสามเหลี่ยมไปทางที่ปลอดภัยที่สุด
อะไรเหลี่ยมๆคือทางที่ปลอดภัยที่สุดเหรอ เอาเหลี่ยม เอาเหลี่ยมไหน เอาเหลี่ยมไหน เอาวงกลมแทน เอาวงกลม วงกลม ว้า
เราเกือบตาย
ว้าวงกลม วงกลม วงกลม เออ
กลมๆได้รอบนี้
อยู่ไหน อยู่ไหน เอานี่ นี่ เอาดาว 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 ดาว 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 ดาวใกล้สุด ดาวใกล้สุด ดาวใกล้สุด
ถ้าเกิดดาวที่พื้นเอาเลยจะให้เกิดวงกลมแล้วดาวบนนั้นน่ะไม่เอา
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ตรงนี้ โอ้โห เหลี่ยม เหลี่ยม ทางที่ ทางเหลี่ยมไปทางที่ดีที่สุด
ลองลงเอาวงกลมกับดาว เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊จะเซ็กกัน แตกหนึ่งสวยพี่สวยเนี่ย
แตกแล้วเหรอ
ตายแล้ว ตายแล้ว
งั้นเราดูเราเล่นแล้วกันโอ้ ไปมาจาก
มาเสียงโอ้เสียงเบามาก
มันมาพร้อมคิดพร้อมกันมันใครมันจะไปผ่านวะ
นั่นสิจะไปทางไหน <laughs> เออถ้าไม่เลือก
ทางแล้วโดนผลักตีนเข้าไปด้านหลังอ่ะไปโหวตเถอะ
เลือกอันไหน เลือกอันไหน
เอาไอ้ปังกัวไอ้ปังกัวอันนี้ อันที่มีคนโหวตเยอะพอๆกับไอ้ชุด ไอ้เจ้าเกตเลดไลท์กีไลท์อ่ะ
โอเค ขอเอาหมวก เอาหมวกฟักทองออกก่อนดีกว่า เอาหมวกฟักทองออก
นะ ที่
รีมูฟโอเค ไป แล้วเอาหมวกออกแล้ว
เอา
เอาหมวกออกแล้ว มา เราเตรียมพร้อม
หมวกออกเถอะ
โอ้โห อะไรเนี่ย ด่านนี้ยากนะ บอกเลย
ไอ้ปางกัวนะ
ใช่ ด่านปลากัวแหละ ยากมาก
โดนว้าร์ปกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปว้าร์ปด้วย
เขาโดนวาร์ปกันแล้วอ่ะ โอเค เข้ามากันแล้ว ทางนี้มันเป็นทางที่ไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ทางขยะไปทางที่ดี
กระโดด มันยาก
เรื่องที่
แต่มันกระโดดไม่ได้สิ
เออใช่
เตรียมพร้อมเลยนะ เวลาอีกสามสองหนึ่งวิ่ง เตรียมตัวเลย
แล้วมันรีบเดี๋ยวเราเปิดแล้ววิ่งเลย
ไปไปไปเราต้องวิ่งแล้ว เราต้องวิ่ง เราต้องวิ่ง เราต้องเตรียมตัววิ่ง ว้าว เสียงเกมดัง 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 ไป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 แล้ว ไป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  ไปไปไป ยังรอดอยู่เหมือนกัน เฮ้ยกระโดดไม่ได้ด้วยด่านนี้ ด่านนี้กระโดดไม่ได้ ด่านนี้กระโดดไม่ได้ เฮ้ยกระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยกระโดดไม่ได้ อ้า ไม่เหลือหุ่นด่านนี้ยากมากเลย โอ้ยโอ้ยท้าวิ่งท้าวิ่งบัก
น้องเฟลเราเกือบชนะแล้วไอ้แค่แบบกระโดดก็ชนะแต่เราพลาด
ทามี่อยู่ไหน
เราเพิ่งมาเกิดใหม่ที่เตียงโง่ๆแล้ว
<laughs> ฮ่าฮ่า
เอาแล้วกดชิปไม่ได้
ฮะ เอากดวิ่งไม่ได้ เอาเดี๋ยววิ่งได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
แม่โหวต
มาไปโหวตดาบกัน
เอาด่านไหน
ไม่เอาปลาโกไม่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ดีกว่า
A A O U A E I O U
ระวังแตกเหมือนรอบเมื่อกี้ล่ะ
ใช่ <laughs> โอเคมาละ
รอบเนี้ย รอบเนี้ยเรามาแก้กันรอบก่อนนะว่าไม่ตาย
ทามิมานี่ทามิมาตรงนี้ทามิมาตรงนี้
รอบที่แล้วคือตายเลย
มาตรงนี้ทามิ
รอบนี้เรามาแก้แค้นในตัว เอ ไอ โอ ยู ให้รอดให้ได้
เออเราจะไปเหยียบหัวมัน
อะไรนะโอโตถ้าเกิดไอ ไอที่มันเขียนว่าคีไลท์อ่ะไอใบมันก็หมุนอ่ะก็คือต้องหยุดเลย ก็จะชนะ มีโอกาส
ไม่ใช่ อ่า
ต้องหยุดในทันทีด้วยเรื่องมันจางๆก็คือต้องหยุด
ไปไปไป ไปไปไป
นั่นแหละ
โอเคเรียบร้อยไป เอ้ยหยุด หยุดหยุดแล้ว มันเก่ง เก่งทั้งชีวิตจริงและเก่งทั้งเกมเลยด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป ทามิอยู่ไหน เอานั่นไง
อยู่ท้ายๆเราควรแตก แรก
เย้ เย้ แตกหนึ่ง
เราบอกว่าอยู่ตั้งแต่โดนจาก
เว็บ ทามิอยู่ไหน มาละ
เราตาย
<laughs>
เราตัวแตกเรียบร้อย
โอเค
เวลา
วิเสียงตอน
ทางเที่ยง
มันมีเอฟเฟกต์ตอนเราหล่นด้วยอ่ะ
เมื่อกี้เราบักนิดหน่อยเมื่อกี้เราบักใส่เสื้อธรรมดาเราแล้วก็เดินท่าธรรมดาไม่ได้ภาพเลยเมื่อกี้
ทามี่มาโหวตกันดีกว่า
ไป
เอาโหวตด่านไหน
ไป อย่าโหวตไอ้นี่อย่าโหวตชุดนี้อย่าโหวตไอ้นี่ไม่เอาแล้วเอาไอ้นี่เอาปลากัว
โอ้โห ยากอีกแล้ว อีกแล้ว
เขาปี้
easy จริงๆ มันไม่ได้ชื่อว่า easy obby นะ
มันเป็นออฟฟี่ที่ง่ายจริงๆอ่ะ
มันง่ายจนตายเลยอ่ะ มันง่ายจนตายเลยนะ
ง่าย
มันง่าย
แต่ว่าเราไม่นานหรอก
ง่าย มันง่ายจนตายเลย มันขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นหน่อย ขึ้นเตียงอ่ะ ขึ้น ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เออ
เฮ้ยเร็วๆด่านด่านเขาจะเริ่มกันแล้วอีกแค่สิบหกวิ
เฮ้ยได้แล้ว เอ้า ไหน ไหนเออ
เข้าด่านไม่งั้นถูกยิง
เฮ้ย เฮ้ย โดนมันโดนดีด มันโดนดีด มันโดนดีดอะไรสักอย่าง
รอบรอบรอบนี้เราจะไปทางอื่นบ้าง
ทามิโดนดีดไหมทามิโดนดีดไหม เอาไม่โดน มาทามิ อ่ะ
เฮ้ยทางนี้มันขึ้นง่ายทางนี้ขึ้นอ่ะ
กลับมาละ
มาทางหลอก
เฮ้ย เข้าไม่ได้เหรอ
ใช่
ทามิ
เข้าได้แต่ว่าเราตก
อ้าว ทามิ ทามิคือคนไหน
โอ้เราแตกเรียบร้อย
ยังไง
เราตัวแตกเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ฮะทามี่อยู่ไหน
เอาปลั๊ก
ใช่ใช่ทามี่นี่ไหม
ปลั๊กแบบธรรมดา
ทามี่อยู่ไหนทามี่อยู่ไหน
เอานี้ทำไมมีคนโหวตแค่สี่คน เอาโหวตกันบ้าง
ไหน ฮ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออเจ็ดคนอ้าวแต่ฝั่งนั้น
ทามี่เป็นไง
เออมีโอกาสเออเราใกล้แล้ว เฮ้ยเราสิบโหวต
เรียบร้อยเข้ามาแล้ว มา ยี่
ถ้าเราผ่านแล้วได้เงินปะ
สิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้า
ต้นต้น
แปดอะอะไรเหรอ
ถ้าเกิดเราแบบ ผ่านเราได้เงินกี่บาทเหรอ
ไม่ได้อะ ไม่ได้เพราะมันคือเกมมันสิ
แต่เกมเกมนี้
เออ
ได้ตังค์ไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วอีกหลายตัวเลยอะอะไรนะ
ถ้าเกิดมันเป็นเกมฆ่ากัน ที่ทำให้คนตายแบบนี้มันก็ควรได้ตังค์เยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ แต่นี่มันคือเกมนะสิ
เออแต่เกมฆ่ากันแบบนี้มันก็ควรได้เงิน
จึ๊บ
แบบนี้มันอันตรายเกินอันตราย แถมยังแบบ ฆ่าคนด้วย
มามา ตั้งใจเล่นดีกว่าเดี๋ยวจะเราจะตายเหมือนพวกนั้น
เออหรือจะตายโดนยิงปังปังปัง
นี่ไงพวกนี้ที่ตายกันอยู่เนี่ย
เขากดตรงนั้นมันไม่เหมือนจริง
ไม่เหมือนเลยเนาะ มันมีอิฐด้วยอะ
เออมันลูกอ่อน
มันเร็วจังเลยเนี่ย อุ้ยใกล้แล้วข้างหน้านี่เอง
เจ้าจะดีมาก เขาโดนแตกยัง
ยังไม่แตกยังอยู่
แตกเรียบร้อย
อ้าวเยี่ยมผ่านแล้ว
เป็นไปได้ไงอะแฮกหรือเปล่า
เนี่ยกำลังปีนต้นไม้อยู่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูโอโซนแล้วกัน
อยู่บนต้นไม้อยู่บน นี่อยู่บนต้นไม้แล้ว
กูหล่อเท่
เดี๋ยวลองไปเหยียบหัวดูไหมเหยียบหัวมันดู เหยียบหัว เหยียบหัว นี่มาเหยียบหัวตุ๊กตา
ช่วย ช่วยเพื่อนจะดีมาก
เหยียบหัวตุ๊กตา
เพราะโอเคแต่เราไปถ้าเกิดมันมีปลั๊กตุ๊กตาให้เรากดช่วยเพื่อนเนี่ย จะดีมาก
เหยียบตุ๊กตาแล้วอ๋อฮะ เหรอเหลท่อเลย เฮ้ยอยู่ไหนทำไม่อยู่ไหน
ไฟเยอะขนาดเนี้ยมันต้องใช้ไฟฟ้าแต่มันไม่มีปลั๊กอ่ะ ว่ามันชาร์จแบตมาแล้วปะ
ไม่รู้อะ
เอาเกมอะไรอ่ะ
เอาเกม เกมเนี้ย
แล้วเริ่มเกมแล้ว
โหนี่มันเกมอันมหามหาโหด <laughs> ที่เบียดเราจะตกลงไป
ดีที่สุดในพวกนี้แล้ว
อ่านี่แหละเกมที่สนุกที่สุดคือเกมแกะน้ำตาลเวอร์ชั่นกระโดด
ไม่ไม่ไม่ไปยังนั่นน่ะไป
ห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยเริ่มเกม
เฮ้ยเราไปอยู่ตรงสไลเดอร์มาเฮ้ยถ้าเราตายอ่ะเดี๋ยวเราไปกันบ้างตอนเราตาย
ไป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 ดูดูคนดูคนตกเอ้ยนี่นี่ตรงนี้
เออ แต่เราเล่นแค่ผ่านก่อน
เอาตรงนี้ให้ได้กัน
ให้ไปเล่นสไลเดอร์
เอ๊บเรียบร้อยผ่านกระตุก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 มาก เฮ้ยนี่ <laughs> มองไม่เห็นด้วยนะเมื่อกี้ นี่เอาสายกลางสายกลางถ้าไม่มีสายกลางก็สายไหนก็ได้
เปิดวัด เราไปเล่นสไลเดอร์เย้
มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว
แต่ละบัก
มันเอาตรงไหนดีมันเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้เอาตรงนี้
เฮ้ยลุงบักเฮ้ย เราจะไป
เวฟผ่าน
เก็บใช่ไหม
เคยผ่านเกมนี้ด้วยนะบอกเลย แต่เคยผ่านอะ
เปลี่ยนแมป
เฮ้ยแตกหนึ่ง
แล้วขอเปลี่ยนแมปนะเดี๋ยวจอยตามเรามาบ้างเราเบื่อเกมนี้แล้ว
ตายแล้วโอเค จบคลิปเลยดีไหม
เออดีดีดี
ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปหาลุงมา